สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีเก็บเงินดีๆมานำเสนอครับ เป็นการเก็บเงินผ่านแบบประกันครับผม
แบบประกันตลอดชีพ เก้าสิบ เก้าสิบห้า ครับผม จากตัวอย่างเพศหญิงอายุสูงขวบชำระเบี้ย สิบห้า ปี ปีละ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับผม คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ ปีครับ แบบประกันแบบนี้นั้นชำระเบี้ย สิบห้า ปีครับผม เป็นเงิน หนึ่งแสนแปดหมื่น นิดๆครับ มีจุดคุ้มทุนอยู่ที่น้องอายุ สามสิบสี่ ปีครับผม แต่ชำระเบี้ยแค่ สิบห้า ปีและหยุดชำระครับ มูลค่าเงินสดในกรมธรรม์ตัวนี้นั้น หลังจากชำระเบี้ยเสร็จยังเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นครับผม และเมื่อคราวต้องการจำเป็นต้องใช้เงินนั้น สามารถนำมูลค่าเงินสดตรงนี้นั้นออกได้ตลอดเวลาครับผม ดีไหมครับ เสียชีวิตหรือไม่เสียชีวิตก็รับเงิน หนึ่งล้านบาทครับผม เพราะมูลค่าเงินสดในตารางนั้นสูงกว่าครับผม
สิ่งที่ได้มากกว่าก็คือความคุ้มครองครับผม เพราะทันทีที่กรมธรรม์อนุมัติ ความคุ้มครองก็จะเริ่มต้นที่หนึ่งล้านทันทีครับผม ดีไหมครับ เก็บเงินแบบนี้ รายละเอียดเบี้ยตามนี้เลยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์ตรงนี้สามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ทันทีครับผม แบบประกันแบบนี้ยังสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งแสน บาทด้วยครับผม และยังสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมในส่วนของสุขภาพ สนใจตัวนี้ทักแชทเลยครับผม สามารถซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์ทั่วประเทศครับผม ทันทีที่กรมธรรม์อนุมัติหมายถึงมูลค่าในฝั่งของสินทรัพย์เราเพิ่มขึ้น ซัมซุง Smart Success ออนไลน์ ผมทำได้ คุณก็ทำได้ครับผม